กินยาก่อน
กูเกมมาก่อนนะ
อย่าตัวนะน้องได้ป่ะนี่
ไม่ไม่เอาอีกวะนี่
เอาอีกแล้วเนาะ
มาไหม
เอาอีกรอบหนึ่งเอา
ไปมาอีกรอบนึง
ถ้ารอบนี้โอเคก็คือผ่านเลยนะเนี่ยรอบนี้
อ้าอย่าเห็ดเด้อ
แหมหมู
อ่าดูนะครับ
โอ้ยอะ
มานี่ มานี่แล้วดิมานี่แล้วดิเกียร์กี่ตม
บัวบ่เกียกไม่เจอ
โอเค
ไปค่อยๆไป
ผ่าน
โอ้ย เดี๋ยว
อย่าตดได้ล่ะ
เกมกูเกมยกโปงกันเลยยกโปงกันเลย
อย่าไม่
สุดยอดครับ
ตดตังไว้ดิ
พรีเซนเตอร์ฐานคอมมานโดเดียว
ยิ้ม
tester tester เพื่อความมันมันต้องมีอุปสรรค
อันนี้เป็นการ test
เอาพลิกขึ้นพลิกขึ้นพลิกขึ้น
มามามาขึ้นกันขึ้นกัน
พลิกขึ้นพลิกขึ้นพลิกขึ้นแล้วพลิกขึ้น
ไปจับมือไว้ไปจับมือไว้
เออ ดันมือขึ้น ดันมือขึ้น ดันดาบมันขึ้น
จะไปช่วยไงด้านล่างมันเปียก
อ่ะอ่ะอ่ะ
ดันดาบมันขึ้นเนี่ยลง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 
หายเลยโอ้
ก็ยังไง
เปียกเลยแม่กูบอกแล้วว่าอย่าเล่น
เออ
นี่
แขนแดงเลย
แปดสิบเปอร์เซ็นต์จะตกแค่นี้
มิวถึงเตียพี่
อ่า จะตกแค่นี้
เจ็บตัวแล้ว
มิวถึงเตียพี่
เจ็บ
เกมที่ว่ามันหล่นแถวนี้
มันไม่ มันจะหล่นแค่นี้ไหม
อืม
คือหย่อนขาลงแจ๊ะจบเรื่อง
ป้าอีมิวมึงเบิ่งแขนหล่นแล้ว มึงฟังอีนี่มึงฟังอีนี่
เตะหัวกันตับปะนึง
ไปอ่ะ มึงเตะกู เออ มันยังดอก
ตรงพ่อตรงไหนไหลหมดนั่น
โอ้แขนแดงแล้วแบบมือนั้นมีบอกได้หน่อย
นั่นกี่ตุ้มไม่ไหลเลย
ผ่านไหมครับผู้กำกับฐานนี้
เสียกันยังนะผม
อันนี้ไงเด็กกินยัง
ยอดครับ
เยี่ยมครับเยี่ยม
นี่ครับผม
เยี่ยมให้กันเลยตัว บอกได้หน่อยช่วยเสียกันยังว่าพร้อมค่ะ
ทำได้อีกรอบนึงนี่เยี่ยมกว่าดิ
ยังเหลือ
แม่ในรอบมึงเยี่ยมเยี่ยมเลย
ยังเกาะ
อีกรอบนึง